I feel so low.
นี่คือหูฟัง Bluetooth Stereo รุ่น dr-bt หนึ่งห้าศูนย์ เอ็น ซี รูปลักษณ์ภายนอก ด้านล่างมีปุ่มเพิ่มลดเสียง ด้านบนมีสวิตช์เปลี่ยนเพลง ในส่วนตรงนี้เป็นที่ชาร์จ ตรงหูฟังไม่สามารถดึงออกมาได้ครับ หูฟังเป็นแบบ In-ear ที่สามารถลดเสียงรบกวนได้ ด้านหลังมีตัวหนีบ หนีบแน่นมากครับ ปุ่มเปลี่ยนเพลง เราเพียงแค่ใช้นิ้วดันเบาๆซ้ายหรือขวา ก็จะเปลี่ยนเพลงแล้วครับ ตรงปุ่มเพิ่มลดเสียงจะเป็นแบบกดนะครับ ปุ่มรับสายวางสายและเปิดปิดครับ การเปิดก็เพียงแค่กดค้างไว้จนไฟสถานะติด และจุดเด่นของตัวนี้คือสวิตช์เปิดปิดตัดเสียงรบกวน สมมติว่าคุณอยู่ในสถานที่ที่เปิดเพลงดังมาก คุณใส่หูฟังเข้าไป เมื่อคุณกดสวิตช์เปิด มันจะตัดเสียงรบกวน
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
ลดเสียงรอบๆให้เบาลง และได้ยินเสียงในหูฟังอย่างชัดเจน และนี่คือหูฟัง Bluetooth Stereo dr-bt หนึ่งห้าศูนย์ เอ็น ซี ครับ